ดาราสาวรุ่นใหญ่สุดเสียใจประกาศเลื่อนงานแต่งอย่างไม่มีกำหนด เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ชีวิตรักแฮปปี้มากๆเลยค่ะสำหรับสาวจุ๊บแจงวิมลพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ควงคู่บอมอัศจรรย์ผู้กำกับเข้ารับพระราชทานน้ำสังด้วยกัน แต่ล่าสุดจุ๊บแจงได้ออกมาอัปเดตงานวิวาห์ที่ต้องเลื่อนออกไปว่า ถามถึงเรื่องแต่งงานที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้ไม่มีกำหนดแล้ว ความจริงเราจะแต่งปลายปี แต่พอมาถึงวันนี้ตารางงานไม่ว่างกันเลย ต้องเลื่อนไปอีกไม่มีกำหนด ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะ เพราะเราได้พระราชทานน้ำสัง จากสมเด็จพระสังฆราชมาแล้ว เราก็อยากเอาน้ำสังมาให้ผู้ใหญ่ที่เรานับถือ ได้รดน้ำอวยพรให้เรา แต่ในเมื่อมันยังแต่งไม่ได้ก็เลื่อนไปก่อนก็ได้แต่เราก็อยู่กินฉันสามีภรรยา ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว ซื้อบ้านเรือนหออยู่ด้วยกันเลย อายุปูนนี้แล้วเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อีกอย่างคนนี้เขาก็เคยเป็นแฟนเก่าเราตั้งแต่สมัยหนุ่มสาว พอดีตอนนั้นเราเด็กด้วยกันทั้งคู่ เราจึงเลิกลากันไป พอมาถึงวันนี้มันคงเป็นบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตที่ทำให้เราต้องมาใช้ชีวิตคู่กันในยามบั้นปลายชีวิต วางแผนอยากมีลูกไหม ไม่มีแล้ว ไม่อยากมี อายุขนาดนี้แล้ว เราโฟกัสที่ความสุขของกันและกัน ดูแลกันดีกว่า